สำหรับเรื่องนี้ค่ะเจอดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆนะคะการสั่งของพิมรี่พายได้สินค้าหมดอายุค่ะแล้วที่อึ้งไปกว่านั้นก็คือการแปะสติ๊กเกอร์ทับวันที่หมดอายุด้วยเธอคนนี้ออกมาเผยว่าเธอเนี่ยท้องเสียนะคะเพราะว่ามีการกินสินค้าของพิมรี่พายไปแล้วก็แชทไปถามว่าเรื่องนี้เนี่ยจะรับผิดชอบยังไงค่ะเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเรียกได้ว่ามีดราม่าแบบรัวๆๆๆต่อเนื่องค่ะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังก็คือพิมรี่พายโดยก่อนหน้านี้เนี่ยตกเป็นประเด็นอยู่พักใหญ่ๆนะคะหลายต่อหลายเรื่องเลยเหมือนกัน สำหรับเรื่องนี้ก็คือตักใจดีหรือว่าตักหนึ่งค่ะเป็นเกมกาชาสุ่มของก็คือทุกอย่างเลยในราคาห้าร้อยบาทแต่ปรากฏว่ามีก่อนหน้านั้นเนาะแรกๆสุดเลยอีกที่ทำสุ่มขึ้นมาจะเป็นการที่พนักงานเนี่ยหยิบแอบหยิบ iPhone ออกเพราะว่าให้เหตุผลก็คือไม่อยากจะให้ของเนี่ยมันไปกองอยู่ที่คนคนเดียวอย่าง iPhone เนี้ยสองเครื่องตักมาได้จะได้สองเครื่องอ่ะเขาก็ไม่อยากจะให้ทำแบบนั้นก็เลยมีการแอบปัดปัดออกอ่ะอันนี้เรื่องแรกนะคะต่อมาอีกมาเป็นเรื่องของลูกค้าลูกค้าเนี่ยได้แผ่นทองคำเอ่อตักละห้าร้อยใช่ไหมตักละห้าร้อยก็สุ่มมาได้แผ่นทองคำแต่เมื่อนำไปขายปรากฏว่าขายไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักทองมันน้อยเกินไป ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมบ้าง ศูนย์จุดสาม กรัมบ้างนะคะขายได้ก็ราคาไม่ได้มากค่ะห้าสิบบาทไปจนถึงเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทีนี้มีอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะมีคนคนหนึ่งเขาสั่งกล่องสุ่มมาแบบว่าเนี่ยแหละก็ไอ้ตักหนึ่งเนี่ยแหละค่ะหรือว่าตักใจดีนี่แหละสั่งมาคนละครั้งกับเพื่อนอย่างเนี้ยสั่งคนนี้สั่งแล้วก็เพื่อนที่ทำงานสั่งปรากฏว่าสินค้าที่ได้มาเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะเหมือนกันอย่างกับแฝดเลยจนล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะเขาออกมาเล่าว่า เมื่อวันก่อนเนี่ยเออสั่งตักหนึ่งมาเออของพิมรี่พายนี่แหละแต่ มันแอบตกใจในสิ่งของที่ได้มาเพราะว่ามันเหมือนคนอื่นเลยอะเหมือนมากๆแต่เราก็เออช่างมันเถอะไม่ได้เอะใจอะไรเฉยๆเลยเออไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ เมื่อวานวันก่อนตอนบ่ายๆเธอบอกว่านั่งกินพริกทอดแม่อีพิมพ์ตอนเย็นเนี่ยเริ่มปวดท้องแล้วก็เจ็บท้องมากๆเข้าห้องน้ำหลายต่อหลายรอบคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเข้าห้องน้ำไม่หยุดเลยพอตอนเช้ามาดูของว่ามันยังไงนะพันผลิตวันไหนหมดอายุวันไหนนะคะพอเห็นแล้วตกใจเข้าไปอีกค่ะวันที่ผลิตก็คือ ปีสองพันยี่สิบสามก็คือปีหน้าใช่ไหมวันที่ผลิตปีหน้าเฮ้ยผลิตยังไงอะปีหน้าปีนี้ปีสองพันยี่สิบสองอะวันที่ผลิตนะคะวันที่ผลิตเอ่อ สองพันยี่สิบสามจุดศูนย์ห้าจุดห้า ก็คือ สองพันยี่สิบสาม ปีหน้าเดือนห้าวันที่ห้าควรบริโภคก่อน สองพันสิบสาม เดือนห้าวันที่สี่ ควรบริโภคก่อนปี สองพันยี่สิบสาม นี่ปี สองพันยี่สิบสอง ควรบริโภคก่อนปี สองพันยี่สิบสาม นี่คือกิน เอ้ย ห้าม ยังไง คุณผู้ชมเป็นคุณผู้ชม คุณผู้ชมงงปะคะ อ่ะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แต่วันที่ผลิต สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ควรบริโภคก่อนปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย ก็คือวันที่ สี่ เดือนห้า อันนี้อ่านแล้วก็เขาบอกนะคะ อ่านแล้วก็นึกว่าทำไมบริโภคก่อนผลิต เออ กินก่อนผลิตก็มาค่ะ อีกอย่างปีนี้เนี่ย ปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่งจะครึ่งปีเอง แต่อันเนี้ยผลิตปี สองพันยี่สิบสาม งงมาก อ่า อันนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดกันได้ค่ะ แต่โพสต์ดังกล่าวค่ะ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยนะคะ พร้อมกับมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่า เออ อาจจะเกิดการผิดพลาดได้หลายกรณีนะ อย่างเช่น ความผิดพลาดจากการที่ตั้งเดือนผิด หรืออาจจะตั้งใจหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน นอกจากนี้ค่ะ ยังมีลูกค้าอีกหลายรายเลยค่ะ เจอสินค้าหมดอายุเช่นเดียวกัน โดยมีการระบุนะคะว่าพิมรี่พายขายทุกอย่างเนี่ย แต่เพื่อนขายของหมดอายุ แล้วเอาสติกเกอร์เนี่ยมาแปะทับแบบนี้ไม่ได้ ใดๆคือไม่แคร์ที่ได้ของแค่หกร้อยบาท แต่โกรธที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลจากการท้องเสีย แล้วยังต้องมานั่งกินของหมดอายุอีกเราก็นั่งกินไปดูซีรีส์ไปแล้วมาสังเกตว่ามันแปะไว้ทำไม โอ้โห เปิดออกมา โอ้ my god กรี๊ดเลย เขาก็ออกมาบอกแบบนี้นะคะ บริโภคก่อนผลิตไม่พอค่ะ แล้วยังมีสติกเกอร์มาแปะทับวันที่หมดอายุอีก ซึ่ง อ่ะ โอเคค่ะ ไอ้เรื่องของวันที่ สองพันยี่สิบสาม มันอาจจะผิดพลาดกันได้ แต่ของหมดอายุเนี่ย เขาจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง อันนี้ก็คงต้องรอเขาออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่า เอ๊ะ ในส่วนนี้เนี่ยที่ผู้บริโภคท้องเสียจะต้องทำยังไงบ้าง อะไรยังไงบ้าง ก็คงต้องรอดูค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม